ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยบลจทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กองทุน บี เอเชีย ลงทุนในเอเชีย ศูนย์กลางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจกรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด
ใครๆก็รู้ของญี่ปุ่นมีคุณภาพ ดูอย่างรถญี่ปุ่นสิ ขายเป็นอันดับหนึ่งของโลก ผมตั้งคำถาม เมื่อไหร่กันนะ เราจะได้เป็นเจ้าของบริษัทญี่ปุ่นระดับโลกบ้าง วันนี้กองทุนบีนิปปอนให้สิ่งที่ผมต้องการเพราะลงทุนในกองทุน Nomura Japan Strategic Value กองทุน ห้า ดาวจาก Morningstar ประจำเดือนตุลาคม สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพโทร หนึ่งสามสามสาม กรุงเทพประกันชีวิต หลักทรัพย์บัวหลวง หลักทรัพย์โนมุระพัฒนสิน หรือกองทุนบัวหลวง โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด กองทุนบีนิปปอนโอกาสลงทุนในบริษัทญี่ปุ่นที่แสวงหารายได้จากทุกมุมโลก การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะคะประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะวันนี้อยู่กับเฟิร์นค่ะศิรัทยาอิสระภักดีนะคะแล้วก็กำลังติดต่อคุณรัชพลอยู่นะคะภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยวันนี้เคลื่อนไหวในแดนลบนะคะเช่นเดียวกับตลาดหุ้นเอเชียเพราะว่าหลายคนจับตาดูผลการประชุมเฟดนะคะค่ำคืนนี้เราน่าจะได้ทราบกันนะคะโดยทางด้านของตลาดหุ้นไทยล่าสุดนะคะเซ็นเด็กอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่แปด ค่ะย่อตัวลงไป สี่จุดศูนย์ห้า จุดหรือว่า ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะคะมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทค่ะห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะยังคงเป็นหุ้นกลุ่มธนาคารกับกลุ่มพลังงานที่ขึ้นมามีวอลุ่มหนาแน่นค่ะ อันดับหนึ่งนะคะก็คือธนาคารกสิกรไทยนะคะวันนี้ราคาขยับขึ้นมาสองบาทหรือว่าเกือบๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะล่าสุดสองร้อยสิบสองบาทปตท.ค่ะย่อตัวลงไปสองบาทนะคะราคาอยู่ที่สามร้อยหกสิบบาทส่วนธนาคารกรุงไทยนะคะขยับขึ้นมาสี่สิบสตางค์นะคะราคาล่าสุดยี่สิบบาทสามสิบสตางค์วันนี้ ซี พี โอ นะคะมีวอลุ่มซื้อขายหนาแน่นเป็นอันดับสี่นะคะแล้วก็ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ราคาก็เลยย่อตัวลงไปเจ็ดสิบห้าสตางค์นะคะล่าสุดอยู่ที่สี่สิบสองบาทธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะวันนี้ราคาไม่เปลี่ยนแปลงหนึ่งร้อยหกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ส่วนการลงทุนในตลาดต่างประเทศนะคะต้องยอมรับว่าภาพรวมนั้นกระจัดกระจายทีเดียวเพราะว่าตลาดหุ้นสหรัฐเองก็มีเคลื่อนไหวสลับกันทั้งบวกและลบนะคะโดยดาวโจนส์นั้นขยับขึ้นมาได้ เจ็ดสิบสอง จุดหรือว่าประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะดัชนีที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบ จุดนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวในแดนบวกสวนทางกับ NASDAQ ที่ย่อตัวลงไปเพราะว่าผลประกอบการของ Twitter นั้นนะคะแย่กว่าที่คาดการไว้ทำให้หุ้น Twitter ลงไปหนักถึงกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันคุณรัชพลอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะพี่โก้ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ภาพรวมเราพูดถึงตลาดหุ้นไทยกับตลาดหุ้นสหรัฐไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม เมื่อวานหุ้นไทยก็ลงเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม วันนี้ก็คงรอลุ้นกนง.ว่าจะประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินใช่ไหมฮะ ข่าวคงจะออกช่วงบ่ายๆ
บ่ายสองน่าจะได้ทราบกัน
ก็ เอ่อ ภาพรวมๆที่น่าสนใจในตลาดหุ้นตลาดเงินตลาดทุนก็ที่น่าสังเกตทองคำขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด นะ
อืมใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็ราคาน้ำมันก็ยังทรงตัวอยู่ห้าสิบหกจุดแปดแปด
อือหือ
ในเม็กซ์ แล้วก็เบรนท์หกสิบสี่ ที่น่าสนใจอีกเรื่องนึงไปดูอินโดนีเซียนิดหนึ่งหุ้นลงมาสองวันแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นปัญหาข้อบาดหมางระหว่างออสเตรเลียกับอินโดเกี่ยวกับเรื่องที่มีการประหารชีวิตประหารชีวิตนักโทษเรื่องค้ายาเสพติดอะไรเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ออสเตรเลียนี่โทนี่แอบบอตถึงขั้นจะเอาทูตกลับแล้ว
อืม
อ่าแล้วก็เลยทำให้โมเมนต์เขาเรียกอะไร sentiment ตลาดหุ้นอินโดไม่ค่อยดี
ค่ะความเชื่อมั่น อือฮึ
ก็เห็นว่าวันนี้ก็ลงเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
อืม
ก็ลงกลุ่มทิปส่วนใหญ่ก็ย่อตัวลงไปนะคะ แล้ว
ครับส่วนอ่ะ
ก็มีค่ะ
เออจะพูดอะไรนะจ๊ะ
<laughs> จะพูดเรื่องของเอ่อเฟดนิดนึงนะคะ
อ่า
ที่เราจะทราบกันค่ำคืนนี้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คาดว่าไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืม
ส่วนเรื่องยุโรปตบเองมีความน่าสนใจก็คือนายกของกรีซนะคะเขาบอกว่าเตรียมหารือกับเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหนี้ของเขาเนี่ยนานาชาติเลยครั้งสุดท้ายเขาบอกว่าเป็น last step เลยนะคะในสัปดาห์หน้านะคะเพื่อบรรลุข้อตกลงคาดการว่านายกกรีซบอกนะคะว่าน่าจะได้ความช่วยเหลือก่อน
อืม
เก้า พฤษภาคมเนี่ยแหละแต่ขณะที่ประธานของธนาคารกลางเยอรมนีนะคะเจนส์ไวแมนนะคะบอกว่าการปฏิรูปที่ล้มเหลวของกรีซเนี่ยนะคะกรีซต้องรับผิดชอบกับนโยบายการเมืองที่เขาใช้ก็คือเรื่องของการหาเสียงว่าจะไม่รัดเข็มขัดนะคะแล้วก็ไม่ยอมลด pension fund อะไรต่างๆซึ่งทางด้านของประธานของธนาคารกลางเยอรมนีบอกว่า
อืม อืม
ถ้ากรีซเนี่ยนะคะจะต้องตกอยู่ในฐานะที่ล้มละลายก็คงจะต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่ากรีซมีทางเลือกอยู่แค่ทางเดียวในวันนี้ก็คือไม่ล้มละลายนะคะถ้าเขาจะยังคงดื้อดึงเหมือนที่เขาเป็นเนี่ยถ้าเขาไม่เลือกที่จะล้มละลายเขาก็ต้องอยู่ภายใต้การ control เพื่อแลกกับการช่วยเหลือของนานาเจ้าหนี้ก็เหมือนเป็นการเอ็ดกรีซนิดนึงในฐานะเจ้าหนี้รายใหญ่นะคะอย่างเยอรมนีอืม
อืม อืม ก็เป็นธรรมดาละรักกันไปรักกันมาอยู่ แล้วเดี๋ยวก็หาทางถอยกันทั้งคู่แหละ
ค่ะ คนยุโรปก็เลยร่วงลงไปหนักทีเดียวเมื่อวานนี้ส่วนใหญ่ก็ขยับลงไปกว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทั้งฟุตซี่ร้อย
ครับ
แคทสี่สิบฝรั่งเศสแล้วก็ ดัคเยอรมนีค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวกลับมาเรามาพูดเรื่อง Pray for Nepal กันนิดนึงนะสรรพากรก็ออกประกาศเกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาคเนี่ยนะฮะแล้วก็อาจจะพูดถึงเรื่องกนง.ซะหน่อยละกันว่าคาดการณ์กันว่ายังไงแล้วก็จริงๆแล้วเอ่อนอกเหนือจาก
อ่า ค่ะ อืม
ถ้าไม่ลดดอกเบี้ยมันมีแนวทางอื่นไหมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะ
อืม ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเรา ก่อนไปพักกันทิ้งท้ายด้วยราคาสินค้าโภคภัณฑ์หน่อยละกันนะคะ
ครับ
ทองคำบ้านเราขยับขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อบาททองคำนะคะตามราคาตลาดโลกเมื่อวานนี้ก็ขึ้นมาเปิดตลาดขึ้นมาเลยสองร้อยห้าสิบบาทนะคะเพราะว่า
อืม
ภาพรวมตอนนี้หลายคนกำลังกังวลหลายปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจากข้อมูลเศรษฐกิจหลังๆของสหรัฐที่เริ่มไม่ค่อยสดใสนะคะประกอบกับมีเหตุการณ์ในเยเมนอีกเรื่องของกรีซก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงหมูหรือจ่านะคะบ้านเราขยับขึ้นมาล่าสุดรับซื้อนะคะสำหรับทองคำแท่ง
อืม อืม อืม
เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาทขายออก หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะ
พักกันสักครู่เดียวค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
สนับสนุนโดย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กองทุน บี เอเชีย ลงทุนในเอเชีย ศูนย์กลางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด
ใครๆก็รู้ของญี่ปุ่นมีคุณภาพดูอย่างรถญี่ปุ่นสิขายเป็นอันดับหนึ่งของโลกผมตั้งคำถามเมื่อไหร่กันนะเราจะได้เป็นเจ้าของบริษัทญี่ปุ่นระดับโลกบ้าง วันนี้กองทุนบีนิปปอนให้สิ่งที่ผมต้องการเพราะลงทุนในกองทุน Nomura Japan Strategic Value กองทุนห้าดาวจาก Morningstar ประจำเดือนตุลาคม สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพโทรหนึ่งสามสามสามกรุงเทพประกันชีวิตหลักทรัพย์บัวหลวงหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินหรือกองทุนบัวหลวงโทรศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปดกดแปด กองทุนบีนิปปอนโอกาสลงทุนในบริษัทญี่ปุ่นที่แสวงหารายได้จากทุกมุมโลกการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
กลับมาติดตามกันต่อเลยช่วงที่สองเราเริ่มคุยกันเรื่องอะไรก่อนดีคะพี่โก้คะ
เอาเรื่องเนปาลก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะมีผลต่อเอ่อคนที่อยากจะโดเนทอยากจะบริจาคช่วยชาวเนปาลที่ประสบแผ่นดินไหวเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
กรมสรรพากรเมื่อวานก็เอ่อออกประกาศออกแถลงข่าวมาเรื่องการบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย
อืม
แผ่นดินไหวในเนปาลแล้วก็สามารถจะเอาเงินบริจาคไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้
ใช่ค่ะ
โดยหลักๆก็คือผู้บริจาคที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเขาเน้นว่าการบริจาคเป็นเงินเนี่ยเขาขอให้โอนเข้าบัญชีบัญชี ช่วยเหลือผู้ประสบภัยของหน่วยราชการที่เปิดรับบริจาคเป็นการเฉพาะเช่น
อืม
บัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลของธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ อืม
ของสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็หมายเลขบัญชี ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หกนะฮะ
ค่ะ
หรือเขาบอกว่าถ้าผ่านบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลหรือนิติบุคคลอื่นเช่นสถานีโทรทัศน์หรือมูลนิธิของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นต้นอันนี้เขาบอกว่าสามารถนำเงินบริจาคไปหักลดหย่อนภาษีในการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยนะ แต่ว่าต้องเอาไปรวมกับเงินบริจาคอื่นๆด้วยนะแล้วก็ไม่เกินร้อยละสิบของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่าย
อืม สิบ อือฮึ
ในการลดค่าลดหย่อนอื่นๆแล้วนะก็คือเราเดิมเราอาจจะบริจาคอย่างอื่นอยู่ด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะบริจาคอันนี้ก็พึงสังวรว่ารวมๆก็แล้วอย่าเกิน
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายอืม
อืมของ หักค่าใช้จ่าย อือฮึ ก็
แล้วก็ใช้หนังสือสำคัญในการรับเงินบริจาคจากที่ส่วนราชการและที่บุคคลก็ออกให้นะหรือว่า
ใบโอนเงินก็ได้
อาจจะเป็นสลิปก็ได้อ่า
อือฮึ ก็เอาไปประกอบการลดหย่อน
ส่วนกรณี ส่วนกรณีที่เป็นบริษัทห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลก็สามารถนำเงินทรัพย์สินไปบริจาคให้ ได้ตามจริงแต่ไม่เกินร้อยละสองของกำไรสุทธิในปีที่บริจาคนะ
ค่ะ
กรณีบริจาคทรัพย์สินหรือสินค้าถือเป็นเหตุอันสมควรที่ไม่มีภาระภาษีมูลค่าเพิ่มอันนี้ที่เขาบอกไว้
อืม อือฮึ
ทีนี้ในกรณีที่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลหรืออาจจะยกตัวอย่างรูปธรรมสถานีโทรทัศน์อะไรเงี้ย
ค่ะ
ที่รับบริจาคเงินหรือทรัพย์สินตามข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยต้องนำเงินและทรัพย์สินที่ได้รับมาบริจาคเนี่ย
ทั้งจำนวน
เอาไปบริจาคให้หน่วยงานที่เป็นส่วนราชการไทยเท่านั้นนะเช่นสำนักนายกหรือเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะแล้วก็ส่วนหน่วยราชการก็จะออกหนังสือสำคัญแสดงหลักฐาน
อืม
ที่ได้รับการบริจาคมาแล้วก็จะไปครอสกับทางไอ้เงินสมมติว่าเราจะบริจาคผ่านพวกนี้ไป
ค่ะก็จะดูว่า
เขาบอกว่าถ้าตัว
ตรงกันหรือเปล่า
อ่าเขาบอกว่าหากตัวแทนรับบริจาค นำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยโดยตรงอันนี้ไม่มีสิทธิ์หักลดหย่อนภาษีนะฮะ
อืมค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเกิดผมเป็นสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งแล้วผมรับบริจาคคนบริจาคมานี่ แล้วไม่ได้เอาไปให้กับ สำนักนายกว่าง่าย
ค่ะ เอาไปให้เนปาลเลย
แต่ไปบริจาคเออเองเลยเงี้ยอันนี้หักลดหย่อนไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นใครอยากจะทำความดีนะคะ <laughs> ก็อย่าลืมเก็บใบเสร็จไว้ด้วยถ้าอยากจะใช้สิทธิ์นะคะในการลดหย่อนแต่ว่าก็แล้วแต่จิตศรัทธาของแต่ละท่านนะคะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือ
อืมเห็นคุณเฟิร์นก็จะมีเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
อ่ะใช่ค่ะขอใช้พื้นที่ประชาสัมพันธ์เล็กน้อย
เอาเอาเอา
พอดีว่าอย่างนี้ค่ะเฟิร์นนะคะก็กำลังจะจัดนะคะกับสามี <laughs> พอดีสามีเนี่ยเขาทำเรื่องแบรนด์อยู่
อืม
personal brand นะคะชื่อคุณนนทพงศ์อิสระภักดีแล้วเฟิร์นเนี่ยก็ทำเรื่อง
อืม
personal finance ใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้วันพรุ่งนี้ค่ะวันที่สามสิบเมษายน
อืม
ตอนหกโมงเย็นถึงสองทุ่มเราจะใช้เวลาสองชั่วโมงในการ
อืม
ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ personal brand ว่าเราจะสร้างแบรนด์ให้กับตัวเองได้ยังไงการทำให้คนเขาจดจำเราแล้วก็มี
อืม
value ในตัวเองมากขึ้นกับ personal finance นะคะการวางแผนการเงินแบบง่ายๆพื้นฐานเลยสองชั่วโมงเต็มนะคะแล้วก็จะนำรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายไป
อืม อืม อืม
มอบให้กับผู้ประสบภัยเนปาลโดยผ่านการบริจาคผ่านสภากาชาดไทยเนื่องจากเรามองว่าเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลที่จำเป็นเร่งด่วนในวันนี้นะคะจะจัดขึ้นที่
อืม ครับ
สำนักวิชาเศรษฐศาสตร์และนโยบายสาธารณะมสวตรงอโศกอะค่ะชั้นสิบสามใช่แล้วค่ะ
ประสานมิตร อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ใครสนใจก็ลงทะเบียนได้นะคะหรือเข้าไปดูรายละเอียดก็ได้ที่ Facebook Well Me Up นะคะเฟิร์นก็จะมีรายละเอียดใส่ไว้ค่าบัตรห้าร้อยบาทนะคะแล้วก็ทั้งหมดเลยก็มอบให้สำหรับใครสนใจรับสามสิบที่ตอนนี้ยังมีอีกสักสิบที่โดยประมาณสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาจอยทั้ง
อืม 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 อืม
personal brand แล้วก็ personal finance ด้วยค่ะ
อืมถ้าจะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปที่อะไรนะ Wealth Me Up
ใจค่ะ
Wealth นี่คือ Wealth ความมั่งคั่งอะนะ
ถูกต้องค่ะ
อ่า W E A L T H
ที เอช แล้วก็มี
แล้วเขียนติดกันไหมมี up นี่ติดเลยนะ
เว้น space ทิ้ง space นิดหนึ่ง well space มีแล้วก็ up นะคะ
อ่าอืมก็สามารถเข้าไป
ใน Facebook ค่ะเรียนเชิญละกันเผื่อจะได้ไปเจอกันขอบคุณพี่โก้มากด้วย
อ่ากี่โมงแล้วนะ
<laughs> ให้ใช้พื้นที่
เย็นใช่ไหม
หกโมงเย็นถึงสองทุ่มพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อครับครับเออดีครับ
อือ ค่ะ
ก็สนับสนุนส่งเสริมไม่เป็นไรอือฮึ
ตอนนี้ก็มีทางด้านของ ยู เอ็น เขาออกมารายงานนะคะว่าน่าจะมีผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในเนปาล เจ็ดจุดแปด ริกเตอร์เนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนคนด้วยกัน
อืมอืมอืม
นะคะแล้วก็น่าจะมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ราย อันนี้จริงทาง ยูเอ็น
อืม
เขาประกาศออกมานะคะ ซึ่งก็
ก็ต้องบูรณะประเทศกันครั้งยิ่งใหญ่เลยนะ
ใช่เพราะมีสามสิบเก้าเมืองด้วยกันค่ะที่ที่ประสบกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะอืมตอนนี้ก็ช่วยเหลือกันนะคะคนละไม้คนละมือเรื่องของมนุษยธรรมด้วยนะคะแล้วก็
ครับ อืม อืม
จะได้แบ่งปันกัน Pray for Nepal ช่วงนี้
ครับอ่ะมาพูดถึงเรื่องลดดอกเบี้ยไม่ลดดอกเบี้ยสักนิดนึง
ค่ะ กนง. ได้เดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่าค่ะพี่โก้ค่ะเดี๋ยวจะได้เต็มช่วงเลยสักครู่เดียวค่ะ
อ่าได้ครับ โอเคครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กองทุน บี เอเชียลงทุนในเอเชียศูนย์กลางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกกองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวมโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนอบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวยคุณภาพเต็มเต็มขวด
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะคะมาคุยเรื่องของการประชุมกนง.เริ่มประชุมกันอยู่แล้วด้วยนะคะแต่ว่าจะแถลงบ่ายสองวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่โก
อืมอ้าวคุณมองยังไงลดไม่ลด
แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นักเศรษฐศาสตร์บอกไม่ลดเฟิร์นเองก็เชื่อว่าไม่น่าจะลดเพราะคราวที่แล้วก็เซอร์ไพรส์ไปแล้วแล้วก็หลายท่านก็มองว่า
คือคือคือถ้าถ้าถ้า
ลดก็ไม่ช่วย
อ่าถ้าวิเคราะห์จากเอ่อรอบที่แล้วที่ลดไปสลึงหนึ่งเนี่ยมติมันสี่ต่อสามแล้วไอ้ฝั่งสามนั่นคือฝั่งแบงก์ชาติอะ
ค่ะ
ส่วนฝั่งสี่เนี่ยก็คือพวกกรรมการทรงคุณวุฒิทั้งหลายเนี่ยซึ่งเขาก็เหมือนกับว่าเขาจะอยากจะทดลองละว่าถ้าลดสองสลึงหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะแล้วก็เหลือ
ค่ะ อ่าฮะ
หนึ่งจุดเจ็ดห้า สิ่งที่เราเห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือโอเคละแบงก์ก็ลด
ค่ะ
ขาฝากขากู้ลงมาสลึงหนึ่งจริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้กระตุ้นในแง่
อืม
ผู้กู้ก็ยังคงติดปัญหาเดิมๆนะเพราะอันนี้ครัวเรือนมันก็สูงใช่ไหมความสามารถในการกู้มันก็ไม่ไม่ไม่มากเท่าไหร่แล้วมันเหลือน้อยละ
อือหือ ค่ะ อือหือ
ส่วนกู้ไปทำธุรกิจก็ ก็ยังไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นเท่าไหร่ก็ไม่กู้อยู่ดี
อืม ค่ะ
ส่วนขาฝากก็ดอกเบี้ยลดลงไปจะไปกระตุ้นให้คนใช้จ่ายมากขึ้นไหมก็ไม่เท่าไหร่
ก็ไม่อืมเพราะตังค์ไม่มีแล้ว
นะเพราะว่าเงินในกระเป๋ามันไม่มีอ่ะอ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเอาแบบ เอาแบบให้ได้ผลกันเลยเนี่ยต้องห้าสิบตังค์ ซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้
อืม ค่ะเขาต้องเหลือรูมเอาไว้บ้าง
นะใน ในแง่ของเอ่อหัวคิดเชิงอนุรักษ์ของทางฝั่งแบงก์ชาติเนี่ยผมไม่เชื่อว่าเขาจะโหให้ช็อกตลาดขนาดนั้น
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนที่เป็นกรรมการทรงคุณวุฒิเองเนี่ยผมคิดว่าเขาก็คงคิดว่ายังยังไม่น่าจะต้องลดในช่วงนี้
อืม
แล้วผมว่าจริงๆแล้วรัฐบาลเองเนี่ยต้องเป็นคนที่จะออกแรงในเรื่องนี้แล้วก็
กระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมคะ
เอ่อมาตรการกระตุ้นกระเตื้นอะไรทั้งหลายเนี่ยนะเออนโยบายการคลังเนี่ยมันต้องทำให้เห็นผลสัมฤทธิ์ก่อนแล้วรับรองว่าแบงก์ชาติก็จะออกมาทำนองเนี้ยว่า
นโยบายการคลังทั้งหลายอืม ค่ะ
เอ่อจะรอดูมาตรการการคลังเรื่องการกระตุ้นการเบิกจ่ายงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่นี่ผมมีข้อสังเกตที่ผมจะฝากเดี๋ยวเวลามันจะน้อย ก็ใจผมนะผมว่านะถ้าผมเป็นรัฐบาลแล้วผมฟังจากที่คุณประยุทธ์แกพูดก่อนไปประชุม <laughs> ที่มาเลเนี่ย
ค่ะ
แกพูดถึงเรื่องไอ้ที่จะปล่อยเงินกู้ให้แม่ค้าแม่ขาย
อืม นาโนไฟแนนซ์ทั้งหลาย
ให้เอส เอ็มอี เนี่ยนะฮะที่บอกแสนหนึ่งอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ผมเนี่ยเห็นด้วยนะ
อืม
ในในมุมหนึ่งก็คือ เอ่อแต่ผมคิดว่ามันน่าจะออกมาในถ้าผมเป็นรัฐบาลนะผมจะออกพันธบัตร
อืม
เอ่อสมมติที่ต่างใช้ชื่อ เล่นๆไทยช่วยไทยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณก็ออกพันธบัตรออกมาอาจจะให้อัตราดอกเบี้ยสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์
อือหือ
นะฮะก็คุณ
จูงใจหน่อย
คุณก็จะให้คนที่มีเงินออมเขาก็จะไปซื้อพันธบัตรอ่าเขาก็จะไปซื้อพันธบัตรอันนี้ใช่ไหมฮะ
มีเงินส่วนเกิน อืม
แล้วรัฐบาลก็จะได้เงินมาสมมติห้าหมื่นล้านหรือจะเอาสักห้าหมื่นล้านเอาตัวเลขกลมๆ
ค่ะ อือหือ
เอาห้าหมื่นล้านนี่แหละมาเป็นเหมือนกองทุนที่จะให้แม่ค้าแม่ขายหรือ เอส เอ็ม อี เนี่ยมากู้ไป
ใช่ แล้วก็คิดดอกเบี้ยเขาเยอะหน่อยใช่ไหมคะ
แล้วก็
เยอะกว่า สามสี่เปอร์เซ็นต์
อ่าคือโดยปกติเนี่ยเวลาเราเราเอ่อชาวบ้านร้านช่องไปกู้เนี่ยมันก็ เอ็ม อาร์ อาร์ มันก็ไป แปดเก้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รัฐบาลอาจจะมาปล่อยสัก
หก
สี่หรือห้าเปอร์เซ็นต์อ่าแล้วก็ไอ้ส่วนต่างดอกเบี้ยเนี่ย
อืม ต่ำลงมา ก็เป็นค่าบริหารจัดการไปอืม
รัฐบาล absorb เอง อ่าแล้วแล้วแล้วรัฐบาลน่ะยอม absorb เอง
อืม
ก็คือเหมือนชดเชยดอกเบี้ยให้กับธนาคารพาณิชย์ที่เขาจะมาร่วมปล่อยกู้หรือจะใช้ใช้ธนาคารภาครัฐก็แล้วแต่ก็ไปจ่ายไอ้ส่วนต่างดอกเบี้ยให้เขาหน่อย
รายย่อย ค่ะ
และแต่ผมเสนอว่าการจะปล่อยไปหน้าตาเฉยเนี่ยผมไม่เห็นด้วย
อืม อือฮึต้องมีอะไรบ้างคะ
ผมคิดว่ามันต้องมีกติกาเช่นอาถ้าคุณต้องการจะกู้ถ้าเป็นรายย่อยชาวบ้านเนี่ยอาจจะต้องมี
อืม
carrot and stick หน่อยเช่นต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกเดือนนะเพื่อมาให้ดู
อืม ค่ะ
เอ่อทำแผน
สุขภาพการเงินของคุณเป็นไง แข็งแรงขึ้นไหม
เออเพื่อเพื่อให้ความรู้ไปด้วยให้
อืม
นะฮะซึ่งผมคิดว่ามันมันมันน่าจะ
แลกกัน
เอ่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่โอเคว่าคนที่ต้องการมาได้เงินกู้ดอกเบี้ยถูกก็ต้องยอมใช่ไหม
อืม ซึ่งดีกับเขาด้วยนะคะ
ที่ว่าจะต้องทำเออใช่ซึ่ง
ดีกับผู้กู้ด้วย
ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องที่มันก็จะทำให้เอ่อมัน เขาก็บริหารการเงินเป็นมากขึ้นนะถ้าว่าง่ายๆนะไม่ได้ได้เงินเฉยๆแล้วก็เอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอีก
อืม ใช่ค่ะ อืม
เจ๊งกระบงกันอีกใช่ไหมฮะ
เพราะตามหลักเศรษฐศาสตร์แล้วนโยบายการคลังมันได้ผลเร็วกว่านโยบายการเงินอยู่แล้ว
กับ ถูกต้อง
อืม มันอินเจ็คเข้าระบบได้เลย
ฮะ
ค่ะ
กับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมค่อนข้างหงุดหงิดเนี่ยนะแล้วผมไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ่อทางกรมสรรพสามิตเนี่ยแกจะตะบี้ตะบันเก็บสรรพสามิตน้ำมันไปทำไม
ค่ะ
เพราะผมดูโครงสร้างราคาน้ำมันไขกลีบบ้านเราในปัจจุบันเนี่ย ผมดูแล้วก็กลุ้มใจว่ามันราคาที่คุณจ่ายกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยที่ ลิตรละยี่สิบกว่าบาทเนี่ยนะ
ค่ะ
เอ่อมันโดนสรรพสามิตอยู่ประมาณห้าบาทต่อลิตร
อืม
ซึ่งผมไม่เข้าใจว่ารัฐบาลจะเก็บสรรพสามิตห้าบาทไปเพื่ออะไร
ค่ะณตอนนี้ใช่ไหมคะอืม
คือจะบอกว่าเอารายได้ไปเพื่อไปทำนู่นทำนี่เนี่ยแต่ผมว่า
เป็นกองทุนน้ำมัน
กองทุนน้ำมันไม่เกี่ยวแล้วกองทุนน้ำมันนี่ไปดูรายละเอียดนี่จัดเก็บน้อยมากก็ตอนนี้จัดเก็บ
อ๋อ
ลดลงมา ยู แอล จี เนี่ยคือเบนซินไฮออกเทนเนี่ยหกบาทหกสิบห้าซึ่งต้องเอาไปช่วยตัว อี แปดสิบห้า
อ่าค่ะพวกพลังงานทดแทน
อยู่ กองทุนน้ำมันเนี่ยจัดเก็บไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วแต่ตอนนี้
แล้วสรรพสามิตน้ำมันเก็บไปทำอะไรคะพี่โก
ก็ทุกวันนี้เขาเก็บสรรพสามิตลิตรละห้าบาท
อืม
ซึ่ง ผมไม่เข้าใจไงว่าจะเอาไปทำไมเพราะว่าถ้าจะบอกว่าเพื่อเป็นรายได้เอ่อของรัฐ
อ๋อ
นะแต่ผมมองว่าเฮ้ยถ้าคุณสามารถลดสรรพสามิตลงทุกๆหนึ่งบาท
อืม
มันจะเพิ่มกำลังซื้อให้ประชาชน ได้ทันทีมันกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยได้เพิ่มเพราะว่าราคาน้ำมันที่มันลดลงไป
อืม ค่ะ
เอ่อสมมติว่าห้าบาทอยู่ตอนนี้สมมติว่าสรรพสามิตลดลงไปบาทหนึ่งนั้นราคาน้ำมันก็ลงไปบาทหนึ่ง
ค่ะ อือหือ
ทันทีคนก็มีเงินเพิ่มในกระเป๋าลิตรละบาท
อ่าใช่เขาก็มีกำลังซื้อมากขึ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็เกิด
แล้วมันก็ มันก็จะเกิดไอ้ multiply effect เองใช่ไหมเพราะนั้นไม่ได้บอกว่าไม่ให้เก็บสรรพสามิตเลยแต่หมายว่าความรู้สึกผมก็คือว่า
อ่าใช่ ค่ะ อืม มันลดได้
เฮ้ยคุณเก็บห้าบาทไปเพื่ออะไร
อืม
ทุกวันเนี้ย นะฮะอืมแล้วแล้วเวลารัฐบาลพูดกับเราเราจะบอกว่าเอ่อทุกวันนี้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงแต่ผมดูโครงสร้างแล้วมันไม่ได้สะท้อนไง
ค่ะ อื
เพราะคุณเก็บสรรพสามิตอยู่ตั้งห้าบาทแล้วมันจะสะท้อนตรงไหน
ม ค่ะ อืมหือ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่คนบ่นว่าราคาน้ำมันทำไมยังแพงทั้งที่ตลาดโลกลงเนี่ยเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยใช้จังหวะนี้เก็บสรรพสามิตแพง
ลงมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม เก็บเป็นแบบกองกลางตุนไว้ก่อนว่างั้นเถอะ
คือยุคหนึ่งเนี่ยแทบไม่เก็บสรรพสามิต
ค่ะ
ตอนช่วงน้ำมันแพงแต่พอน้ำมันถูก
อืม
ตอนนี้กลับเก็บลิตรละตั้งห้าบาท
อ่าเราก็เหมือนแบบจ่ายถูกลงนิดเดียว
ถูกต้อง
ถูกลงกว่าน้อยกว่าที่ราคาน้ำมันมันลดลงไปอืมเพราะจริงๆต้นทุนพลังงานที่ใช้เดินทางของเราเนี่ยคิดเป็นประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ของ
อ่านั่น
budget แต่ละคนเลยนะคะ
ถูกต้อง
โดยเฉลี่ย
คือผมผมผมยกตัวอย่างง่ายๆที่ผมชอบยกตัวอย่างผมบอกว่าผมผมเนี่ยเติมน้ำมันสัปดาห์ละประมาณ สองพัน บาทก่อนราคาน้ำมันลงนะ
ค่ะ อือหือ
ทุกวันนี้ผมลดลงไปได้ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท
อืม
เมื่อราคาน้ำมันลง ไอ้เงิน สี่ร้อย ห้าร้อย บาทต่อสัปดาห์ของผมเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้ทำให้ผมรวยเพิ่มมากขึ้นแน่นอน
อ่าใช่ค่ะ
แต่ผมจะเอาไปจับจ่ายใช้สอย
<laughs> ถูกต้องค่ะนี่คือแง่มุมที่นำมาฝากค่ะพี่โก้เวลาหมดแล้ว
เพราะนั้น เออเพราะ อืม เออก็ฝากไว้ฝากไว้
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวคุยต่อพรุ่งนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.